ถึงแม้ตรงนี้นะครับ ทัชจะได้กำลังใจที่แสนจะอบอุ่นจากเพื่อนๆชาวมหัศจรรย์ทุกๆคนตรงนี้ ทัชดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือแล้วก็รอยยิ้มของทุกๆคนที่มอบให้ในวันนี้นะครับ ทัชจะไม่ขอ ลืมเลือนหรือว่า ไม่นึกถึงเลยนะฮะอยากจะจดจำ เหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้ตลอด แต่บางครั้งนะครับ ทัชก็เหงา แล้วก็โดดเดี่ยว ความรู้สึกตรงนี้เนี่ย ทัชอยากจะต้องการใครสักคนหนึ่ง ซึ่ง แต่ว่า ไม่มีอะฮะ เพราะฉะนั้นทัชขอได้ไหมครับ ได้นี่อะไรรู้หรือเปล่า ทัชขอให้เพื่อนๆทุกๆคนตรงนี้นะครับนึกถึงพรมหัศจรรย์ที่ทัชจะมอบให้กับทุกๆคนตรงนี้ด้วย อยากให้ทุกคนจุดประกายแห่งแสงไฟ กำลังใจทุกๆดวง ให้กับตัวเองด้วย ขอดูกำลังใจเพื่อนๆทุกๆคนหน่อยสิ หากเธอเป็นดาวคงส่องแสงแพรวพราวระยับดวงตา อยู่บนฟ้าฟ้าก็คง โอบล้อมด้วยห่วงเธอ แอบอิงกันและกัน ผูกพันรักนั้นเสมอ ได้เจอ ทางฝันที่มันทอดยาว แต่ความเป็นจริงเธอก็ยังเดินดินอยู่เหมือนใครๆอยู่ตรงนี้ไม่มีใคร ห่วงห่วงดังหมู่ดาวเจอเพียงคนหลอกคน สับสนบนทางเหน็บหนาวริ้วรอยความเศร้ายังตามเรื่อยมา อย่าไปฝังใจสิ่งที่แล้วไป เพียงบ่มใจให้แกร่ง อาจจะร้อนรนอาจจะร้ายแรง หากเธอล้มลงเจ็บจนหัวใจ มันกลั่นเป็นน้ำตา ให้มองขึ้นมา บนฟ้าไกล เจอเจอกับฉันฉันคนนี้จะคอยปลอบขวัญตัวเธอโอ้โหเยี่ยมมากเลย จะไม่ยอมให้ใจเธอ บอบช้ำอีกต่อไป จะคอยเป็นดังเงา ติดตามไม่ว่าแห่งไหน แม้เธอเป็นได้แค่ดาวบนดิน เพื่อนๆทุกๆคน จุดประกายแห่งแสงและกำลังใจให้กับตัวเองหน่อยนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ท่านจะตราตรึงไว้ในหัวใจตลอดไปเลยนะฮะ อาชีพร้อง อย่าไปฝังใจ มันกลั่นเป็นน้ำตา ให้มองขึ้นมาบนฟ้าไกล อย่าไปฝังใจสิ่งที่แล้วไป เพียงบ่มใจให้แกร่ง อย่าไปอ่อนล้า หากเธอล้มลงเจ็บจนหัวใจ มันกลั่นเป็นน้ำตา ให้มองขึ้นมา บนฟ้าไกล ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับ รู้แล้วที่มันกันตรงนี้อยากจะเต้นกันต่อใช่ไหมล่ะ ข้างบนว่าไงเต้นต่อหรือเปล่า ถ้าเต้นขอเสียงดังๆหน่อยให้กำลังใจกันบ้างดิ อย่ายอนะอย่ายอเป็นคนบ้ายอนะ หมดกำลังใจหรือยัง มีกำลังใจนะสู้เขาไหม สู้ไหมสู้ สู้ไหมสู้ ทุกคนลุกขึ้นเลย เตรียมตัว ระวัง ไป ใจอยู่ตรงไหนสมาธิตามใจไปจงอย่าหวั่นไหวจุดไฟขึ้นในใจเดินเข้าไปหาเดินเข้าไปท้าวันนี้สินะเราจะท้าพิสูจน์ดูสักที มีปัญหา
อย่าหวั่นไหว เก็บใจไว้
ฉันยืนอยู่ท่ามกลางขวากน้ำมากมาย แม้ในใจจะถูกใครเหยียดหยามไม่หวั่นสู้ต่อไปไม่เคยสิ้นหวังหมดหวังใจฉันยังไม่แพ้ไม่แพ้
มีปัญหา
อย่าหวั่นไหว สู้สู้สู้ เอ๊ะเธอเป็นใครเสน่ห์ร้ายจนเกินทนใจฉันนั้นชักสนเพราะโดนเสน่ห์เธอ ควักเอาใจไปโดยไม่ถามกันเลยเธอพอเห็นว่าฉันเผลอแล้วเธอก็หยิบไป แต่ไม่ค้านคันเลยยอมให้เธอทุกอย่าง รู้อยู่เธออาจทิ้งลงกลางทางแต่เราก็ยอมอยู่แล้ว เอาหัวใจโดนจู่โจม
ไม่ทันได้ตั้งตัว
มันมัวแต่ไปคิดหลงเธอเต็มเหนียวแม้ใจโดนจู่โจมก็ยอมเธอท่าเดียวเธอจงรีบเอาไปรักดูสักที
ตัวเธอเองท่าทางก็ดีใจ
เอาใจเธอมาแลกไว้ เอา อดีตฉันเคยงมงาย ตอนนี้ไปไม่มี บ้ารักเธอมาหลายปี เจ็บไม่มีชิ้นเดียว ไม่ต้องทำมาพูดไม่ต้องทำมาปลอบก็ตอบมาเลยสิว่าใครเป็นใครเห็นกันอยู่แล้วไม่ใช่ดูนิยายไม่ต้องอธิบายช่างแม่น้ำทั้งห้า พอกันทีหัวใจมากายเธอมาทำเป็นไรเดียงสาทำไม
ฉันมันคนหมดใจ รักเธอต่อไม่ไหว หากไม่จริงใจให้ใคร ก็ไม่มีใครจริงใจให้เธอ